สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
รถเก๋งบ้านๆนะคะ เป็นรถเก๋งมือสองค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ เจ้าของซื้อป้ายแดงมาเลยนะคะ เอามาใช้กันยาวๆค่ะทุกท่าน เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ ซื้อเงินสดมาค่ะ ผ่านการใช้งานไปที่ 260,000 กิโลเมตรนะคะ กับรถ TOYOTA Vios 1.5E เกียร์ออโต้ค่ะ รถยนต์ปี 06 รถเก๋งคันเล็กๆ ราคาหลักหมื่นนะคะ แบ่งปันกันไปใช้ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงที่เจ้าของดูแลรักษากันเป็นอย่างดีเลยค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะล้อแม็กขอบ 14 มีเซ็นเซอร์ระยะหลัง 2 จุดค่ะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำตลอดทั้งคันนะคะ เกียร์ออโต้ เป็นรถบ้านแท้ๆพร้อมใช้งานค่ะ ราคาเงินสด 79,000 บาท กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เลขไมล์ค่ะ ดูรูปเบื้องต้นในการประกอบการตัดสินใจกันได้เลยนะคะทุกท่าน ออปชั่นเดิมๆใช้งานได้ปกตินะคะ สนใจโทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายก็ได้เช่นกันนะคะ ตาม ID ไลน์ใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินใส่ช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งหมดเพื่อจะได้สะดวกและเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจนะคะ สวัสดีค่ะ